เอาละครับผมสวัสดีครับ ตอนนี้อยู่ในเกม Hero of Newerth นะฮะหรือว่า hon นั่นเองครับ วันนี้เราก็จะมาเล่นเกม Hero of Newerth ใช่กูบอกไปแล้ว
As the darkness wishes.
โอเค วันนี้เราจะมาเล่นในโหมดใหม่ฮะ ชื่ออะไรโหมดอะไรเจมส์
It'll all be over soon.
เงียบ
เพื่อน
blitz mode นะครับผม เราจะมาดูกันว่า โหมดนี้เนี่ยมันต่างจากโหมดธรรมดายังไงนะฮะ
With beauty and blades.
ก็บวก 50 ความเร็วการเคลื่อนที่นะครับผมโจมตีเร็วขึ้นอีก 30 นะฮะเดี๋ยวแม่ง
I have better things to do.
บวกอะไรสัตว์ เดี๋ยวแป๊บนึงขออ่านก่อน ลด mana ที่ใช้นะฮะลด cooldown 80% นะเยอะแยะครับจริงๆ เดี๋ยวขออัพ 3 ก่อนเลยเฮ้ยเอ้ยลาดเขาเรียกว่า step ลาดนะฮะ มาแล้วหนึ่งตัว
As the darkness wishes.
ฮิฮิ เดี๋ยวตอนนี้อะไรอ่ะฟื้นฟูเลือดอีกฟื้นฟู mana นะครับ แล้วเฮีย อะไรก็ไม่รู้เยอะแยะเลย
Do you think you can handle me?
นะเดี๋ยวค่อยหาจังหวะอ่านดีๆแล้วกันนะ ตอนนี้แม่งมันบวกกันเละเลยเว้ย
With blades.
เดี๋ยวแม่งเรารอลาด step
It'll all be
เนี่ย step กูโจนะแบบนี้แบบนี้แบบนี้ตีเร็วมากตีเร็วมากกูอยู่ไหนวะเนี่ยเลือดเต็มอยู่เลือดเต็มอยู่ โอ้ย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 โอ้โห ร้ายกาจจริงๆเลยนาย
Handle me?
ไหนวะกูอยู่ไหนวะกูอยู่ไหนวะ
As the darkness
มาแล้วมาแล้วโอ้ชิปเปอร์ชีวิตนี้มันยากเพื่อน นี่
with their blood.
One Blade Two Kill ครับแหมน่ารักจริงเลยตอนนี้โอมาเชอร์1 EA เลยครับ เขาบอกเลยว่าต้องบวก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 ไม่มีรองเท้า
เฮ้ยเพื่อน
ไอ้เจ็ดเปียด
Do you
เจ็ดเปียดแล้วครับตอนนี้เขาบอกแล้วเพปปี้เพปปี้เพปปี้
It'll all be over.
เพปปี้ โอ้ร้ายกาจจริงเลย นาย
Do you think you can handle me?
เอาแล้วตอน นี้ให้ blitz mode นี่ขนาดเพิ่งเล่นนะแต่ว่าเมื่อกี้มีซักซ้อมมารอบหนึ่งนะฮะแต่ว่าก่อนจะได้งี้นี่กากมาก เฮ้ย Annihilation มันต้อง Annihilation โอ้เอ้ยเอ้ยเอ้ย เฮ้ย ร้ายกาจ
I have
เย้
ร้ายกาจ
things to do.
ร้ายกาจ
0 0 10
รายการ
Do you
ร้ายกาจ
0 0 10
think you can handle me?
เฮ้ยเบื่อพวกเล่นตัวโกงอ่ะ
ร้ายกาจจริงๆเลยนะฮะ โอเคครับต้องบอกเลยว่าเราจะมาดูกันนะฮะผมก็สถานะเนี้ยก็จะบวกการวิ่งเร็วนะผม50นะฮะแล้วก็ตีเร็วขึ้นอีก30นะลด cooldown ทุก skill นะผม80นะฮะลดเวลาที่ใช้80ด้วยนะผมฟื้นฟูเลือดฟื้นฟู mana นะครับลด40ระยะอะไรพวกนี้อ๋อ
With beauty and blades.
ลด40 บวก ไอ้ตัดที่มันแย่ๆติดพิษอะไรประมาณนั้นมันจะลดเวลาการอันนั้นนะฮะโอเคว่าไปนะโอเคแน่นอนจริงฮะตอนนี้รวยมากเลย
Do you think you can?
เขาบอกเลยมาแล้ว คือพวก item อะไรอย่างงี้ก็จะลดนะแต่อย่างเดียวเลยครับผมอยากให้มันลดมากคือเวลาเกิดเนี่ยถ้ามันลดเวลาเกิดด้วยนี่จะเป็นอะไรที่ GG นะฮะเอาละฮะเฮปปี้ตอนนี้กูอยู่ไหนวะเดี๋ยวมาแล้วลิกมาแล้วเพื่อนเอ้ยเอ้ย เอ้ยเอ้ยเอ้ยรายการ เฮ้ยนี่ละละ เอ้ยเอ้ยอ้าวเป็นเหี้ยอะไรเอาปะล่ะเอาเปล่าเอาเปล่าโอ้ไม่ได้ว่ะ แม่งหิวอะครับจริงผมนี่หิวมากเลยนะฮะ เอาละครับอาร์เทอรี่นี่ซอยนะครับเดี๋ยวเรามากับเพื่อนเราสองคนลืมแนะนำตัวฮะ เป็นคนที่โรงเรียนเราทั้งนั้นเลยผมมี
Hello.
Dark ซอนนะครับแล้วก็ไมฟิลเจ้าเก่านะครับผมเดินแทบจะทุกคลิปเลยนะฮะสำหรับเกมนี้
Beauty and blade.
นะครับผมแต่เราออกเป็นบอสเบิร์นก่อนใกล้ได้แล้วนะฮะเดี๋ยวเรามาดูเพื่อนเราเล่นตัวอะไรกันบ้างวะ
Time.
แต่ที่รู้ๆอ๋อ Dark ซอเล่นแฮมเมอร์ครับส่วนแม็กมัดเนี่ยเจมจี้เราเล่นนะฮะ มึงเป็นเฮียอะไรไอ้สัตว์มึงเป็นเฮียอะไรไอ้เจม เอ้ยโอ้เฮ้ยโอ้ไร้กาดปะ
ได้โหดร้ายจริง
เฮ้ย เฮ้ยไร้กาดอ่ะเฮ้ยจริงๆเลยแต่ Dark นี่แนะนำเลยตัวเนี้ย ชัดเจนแม่งหิวเกินแล้วไม่ใช่แล้วอย่างเงี้ย เอาละโอ้โห Hammer Storm ฮะจังหวะนี้มาแล้วโอ้โหโอ้โหอะไรวะเนี่ยไอ้ห่าแม่งสร้อยเขียวเด็กเป็ดอะ
ไอ้ห่าไม่ไฟเขียว
เด็กเป็ดเด็กเป็ด เด็กเป็ดหิว โอ้แม่งไม่อนายวะ เจมทำอะไรเจม เมื่อกี้ทำอะไรเห็นนะ เพื่อน เดี๋ยวมันรีเลือดพุชโอ้ ไม่ต้องใจร้าย โอ้ถ้าเล่นโหมดนี้จนชินนี่นะแน่นอนจริงๆนะต้องขอบอกเอาละอาร์เทอรี่เราไม่กล้า
โอ้โหดูมันหิวอ่ะดูมันหิว
โอ้ เอาละฮะเอาแม็กมัดกูไปแล้วฮะโอ้โหทิ้งเพื่อนไว้เลยฮะเอาอาร์เทอรี่หายไปแล้ว หายด้วยความเร็วแสงนะฮะ
Fooled by a pretty.
โอเคแล้ว item ชิ้นต่อไปขอเอาเป็นหลุดเลือดแล้วกันแล้วผมได้ตอนนี้แม่งมัน item ทับกันอยู่ต้องรีบออกนะครับผมมันจะสูญเสียนะครับเสียตังค์900ปีนะครับผมเพชรนี่กูถอนโอ้ไม่ได้ว่ะ อีโอ้แม่งเฟี้ยวอ่ะถ้าจะทุกตัวเลยครับเฟี้ยวหมดเนี้ยบางตัวนี่
Blade.
มึงเป็นเหี้ยเอ้า เฮ้ยเอาไอ้ห่าวิ่งกลับเฉยเลยกู เฮ้ย
The dark.
ไอ้เหี้ยแม่งเวล9เว้ย skill แรง มันระเบิดมาแล้ว มันมีรองเท้าวะทำไมมันวิ่งช้าจังเลยวะ โอเคฮะเดี๋ยวเรารอมันเกิดแป๊บหนึ่งแล้วกันนะครับมันเกิดแล้วเฮ้ย อึสอึส โอ้ ไม่รอด
ไอ้นี่
up stack แม่งเลยหมั่นไส้นะครับตอนนี้ skill แม่งพอใจแล้วตอนนี้ครับ skill 1 skill 3เต็มแล้ว skill 2ไม่ค่อยได้ใช้จริงๆคือ cooldown แม่งแบบมันเล่นยังไม่ชินนะแบบว่าบางทีมันไม่ได้ดู skill อะแบบปกติมันเล่นแต่พวกจัดอันดับอะไร matchmaking อะไรพวกนั้นก็เลยไม่ค่อยคุ้นเท่าไหร่เดี๋ยวผมผ่านไปแล้ว5นาทีครับคิวกันนี่โอ้โห แหลกลานนะฮะ เจมเงียบเลยเจมอะไรเจม
I know I look good.
อะไรเพื่อนไม่
I
คุณพี่ครับผมได้ของเถื่อนแล้วครับคุณพี่ครับ
ของเถื่อนแล้วครับนี่ ฮุบมาแล้วลิกมาแล้ว เฮ้ยนี่
อืม
โอ้ไร้กาดอ่ะผมบอกเลยโหมดนี้ ไอ้ห่าไอ้พวกเขียว อ้าวนี่คลองเหรอ อ้าวคลองเหรอ กำไม่รู้
ของตายเลย
ทำไมคลองมันตายง่ายคลองมันตายง่ายจังวะ
ตายเร็วจริงของ
อ้าวมึงเสร็จดิ โอ้ไม่เนาะ อะไรวะเนี่ย2 นาทีเอ็นน่ะ5 นาทีเอ็น เอาละครับวิ่งมานะครับแบบนี้ดุมๆมาแบบนี้เบนเมลจะหมดนะวะ เอาละตอนนี้ขอมาหน่อยมาหน่อยมาหน่อยโอ้โหตอนนี้โอ้ดูเลือดสู้ไม่ได้ว่ะ แม่งต้องออกรูนเคเบิลไม่ว่ะ ไม่แน่ใจนะมันบวกกันนี่มันอยู่กันเป็นหมู่คณะจริงๆฮะ ตอนนี้แม็กมัดบอกว่าชิวเบเกอร์เอาละแม็กมัด ตันเน่ตันตันเน่ตันมุดตันมุด ตายเดี๋ยวตาย
บอกหาคอนเบด
โอ้ตอนนี้ฮะคิวกันแหลกลานมากนะครับเกิดอะไรขึ้น
บอกว่าต้องเต็มไปในใจอะ
นี่เจมจีนี่เรียกว่าบิ๊กซับบิ๊กซอนนะฮะ
ผมรู้อย่างเดียวว่ามันเกิดโคตรนานเลย
นานเนี่ยมันน่าจะลดเวลาเกิดด้วยเนี่ยให้แบบมันๆหน่อย
แม่งออกไฟเขียวตั้งไร
แน่นอนนะตอนนี้ ขอบอกเลยว่าเดี๋ยวขอลองรอของก่อน เดี๋ยวออกเลยด้วยนะไม่ออกผู้ชายวู้ วู้วู้วู้ ไม่เด็ดโอ้โห สไลด์ไม่ทันว่ะ เดี๋ยวเลือดแม่งน้อยว่ะ ออกฮาร์ดดีกว่าเกมนี้
โอ้ สร้อยเขียวอ่ะ มันสร้อยเขียวอ่ะ
เฮ้ยมันต้องหาคอนเบสแล้วดิอย่างเงี้ย ไม่ได้ว่ะทับกับสามสี แย่เลยนะครับแหม เอาละฮะบาแหลกหรือเปล่าครับเล่นเยอะเดี๋ยวกู buyback ดีไหมเนี่ยเฮ้ย ตังเยอะมากเลยตอนเนี้ย กู buy ก็ได้ไอ้ห่า มึงไอ้ห่าต้อยเขียวไอ้เด็กเปรตอ่ะ เฮ้ยโอ้ เบดเมลนะฮะเจอแบบนี้ขอบอกเลยว่าลิกจะไม่ยุ่งจริงนะครับแหม คือนี่แหลกลานนะฮะตานี้ก็เริ่มจะแจกแล้วตอนนี้โอ้โหแฮมเมอร์วิ่งไปแล้วเบอร์เซิร์ฟโอ้โห คิวรัวๆโอ้โห ulti ป่ะวะ ulti นะครับแหมเขาจะทำอะไรทุบป้อมข้าวเปล่าโอ้ ป้อมหรือเฮียเนี่ย <laughs> ulti ไม่ต้องใช้แล้วกันนะครับผม up stack โอ้ยโอ้ยโอ้ทุบโอ้ยไม่ไหวไม่เอาไม่ไหว
ดาบแดงเหรอต้องออกหาก้อนนะถ้านู้นแม่งตั้งไร
เมาแล้วฮะ bubble เราเวลนี่น่ารักกูนี่เวลน่ารักอยู่คนเดียวเลยนะครับเนี่ย อ่ะนะมาดูเวลเจมจี้ดีกว่าของเจมจี้โอ้ ฟิลเบเกอร์เลยทีเดียว นะฮะ
I know
ขอออกเป็นทางด้านของนี่นะฮะ Behemoth Heart นะผมใกล้ได้แล้ว
Are you blind?
ขอแบบถึกๆหน่อย ไปดูดเลือดดูดเลือดรัวๆคือแม่งรำคาญเขียวว่ะ
ใส่เขียว
จริงกูรำคาญมากเลยอะเขียวเนี่ยรอเขียวหมดก่อนมึง
ขี้มันไม่มีกูดาวเขียวอะพี่
เอาจริงอะ
เออ
เอาแล้วกูจะทำอะไรมันได้วะเนี่ย
นั่นดิผมกำลัง ราคาอยู่เนี่ย
มึง เฮ้ยมึงใจร้ายกูจังเลยวะ
เขียวไม่มีกูดาว
กูต้องออกฮาคอนมาสู้มึงใช่ไหมได้หมดได้หมด ไอ้ เย็ดแม่ น่ะมันกูมาปุ๊บมันก็กดเขียวอะไรเนี่ย เฮ้ย กดตีกดตีเหรอสัตว์กดตีเหรอนี่กดตีเหรอกดตีเหรอมุกเยอะมึงมุกเยอะ มึงเป็นเหี้ยอะไรมึงเป็นเหี้ยอะไร โอ้อะไรวะ รอกูออกฮาคอนได้พวกมึง โน พีเดเนี่ยพีเดพีเดพีเด holy shit กูไปแล้วไปแล้วเฮ้ย แตะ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 โอ้โหไม่แตะว่ะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยสไลด์สไลด์ดิโหแบบนี้แน่นอนนะเบมอสฮาร์ดจัดมา ตอนนี้ตึงนะฮะบาแลก ไปแล้วนะฮะผมของทัพไม่เป็นไรตอนนี้กูขอออกฮาคอนก่อน ได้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  เฮ้ย
มันออกเขียวจังไร
มึงเขียวอะเอาอีกแล้วโอ้โหโคตรรำคาญเลยเป็นเหี้ยเหี้ยฮะมึงเป็นเหี้ยอะไรเหี้ย
Are you blind?
ออกเขียว
เอาละฮะ สกอร์ตอนนี้นี่ห่างกันครึ่งต่อครึ่งเลยนะเอ้ยเกือบนะเกือบครึ่งครับแต่ว่า
More time.
ของเราแม่ง
ตับตับ
ออกฮาคอนงานเชื่อกู ขี้แตก
ก็ต้องออกอยู่แล้วฮาคอนอ่ะ
ขี้หักในก็บอกเลยจริง
มาเป็นตัวเป็นเขียวเลย
แม่งออกเขียวมาฮะ ใครนี่นายอะไรวะ ป้อมฝั่งเรา เนี่ยตอนนี้ผ่านไปแล้ว10 นาทีฮะโอ้เหมือนผ่านไปเป็นชั่วโมงเลยนะพีเดเตอร์ครับพีเดเตอร์มันไม่ได้ออกเขียวว่ะ
อ๋อไม่งั้นอยู่แล้วไง
ไปใกล้เฮียนี่อีกแล้ว น่ารำคาญ
ตับตับ
อ๋อเขียว
ตับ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 
เอาที่หาย
ตับตับ
อะไรวะ
มัน
เขียวอีกแกเขียวอีกแก หายแล้วเฮ้ยมันโยนมาทำไม
โอ้โหผมนี่เกือบตายเลยครับ
เฮีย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 หูเชียวโอ้โหจรวด
You blind?
เกือบแล้วมึงกลับบ้านก่อนนะออกนี่เลยฮะใกล้ได้แล้วผมสำหรับฮาคอนเบรดโอ้จะได้ฮาคอนเบรดนี่ บอกเลย
ตุ๊กแกก็กินตับ ตับตับตับ
ตับข้อตับ
With beauty
เย็ดเป็ดเราไม่เปิดไม้ด่าเขานะครับเราเป็นคนดีนะครับผมด่าก็ด่ารับหลังพอนะเขาไม่รู้เราด่าแบบ ไม่ซีเรียส
ตับตับโอ้ยอาย
เอาละฮะอายครับอายทำไมวะอ๋อเจมจี้เรา บวกแม่งนี่ ตีหายดิหายหาย หายหายดิหายมึงหายหายมึง ว่าไงนะมึงกูล้อมหมดเนี่ยมาได้มามึงทำอะไรกูไม่ได้หรอก
ไอ้เชี่ย
เฮ้ยกูดูเลือดก่อน
เจอเลยเจอเลย
มึงเหี้ยไอสัตว์แม่งนี่มันหงิดว่ะเฮ้ยชิบหายละ เฮ้ยฮ่าฮูอ้า รอดเอาเป็นว่ารอดแล้วกันนะครับ
มันเขียวอ่ะ
โอ้ย เฮ้ยมันน่ารำคาญมากเลยเว้ยอันนี้แบบขอแบบตรงๆเลยอะรำคาญมากเลยอะไอ้เขียวเนี่ยพวกเด็กเขียวนะฮะ
ตับตับตับ
ตับเหี้ยอะไรแกสัตว์เป็นเหี้ยแหละ เอ้ยเอ้ยเอ้ยไอ้โชช่ำ
เออตับเอา
โชช่ำโอ้เอ้ยนี่นี่
เออ เอาไฟฟ้าทำไม
เรื่อยๆเฮ้ยจุ๊บปุ๊บปุ๊บวิ่งอ้าวโอ้มาแล้วโอ้โอ้เฮ้ยโอ้โหโอ้โหโอ้เขียวใช่ไหมเขียวใช่ไหมเขียวโอ้เขียวตายตายแล้ว
มึงเขียวใช่ไหมเขียวใช่ไหม เขียวใช่ไหม
ไม่รอดนะฮะ
ตับตับตับ
ตับด้วยเอาเลยเอาเรื่อง นะผมฮาคอนเบสเนี่ย ถ้ามันออกมาครับมันจะทับกับดอนมิเกอร์นะครับผมแต่ว่าสถานะของไลท์แบนเนี่ยจะยังติดอยู่นะแล้วเราก็จะได้สถานะตีเร็วปกติแต่ว่าเราจะไม่ตีติด slow แค่นั้นเองนะครับผมต่างแค่นั้นนะฮะ ก็ลองดูกันได้ฮะ มันช่างแม่งฮะ มาแล้วเดี๋ยวก็จะเกิดแล้ว รักษาตัวรอดเป็นยอดดีฮะตอนนี้นี่ขนาดออกฮาร์นะเนี่ย
ไม่เด็ก
แตะลองได้ฮาคอนก่อนพวกมึงบอกเลยว่า
มันดีว่ะ
ขี้แตก
Need more time.
เออเออ
มาแล้วครับตอนนี้ฮะเป๊ปปี้เรียกได้ว่าออกเขียวมันจะทุกคนเลยนะฮะ
มึงเขียวกูเอาป้อมมึงเขียวเอาป้อม
โอ้ เอาดิเอาปะล่ะ มึงเป็นเหี้ยอะไรสัตว์เป็นเหี้ยอะไรเขียวอะเขียวไอ้สัตว์เบดเมลกูไม่กลัวเว้ยไปแล้วกูไปแล้ว มาแล้วตอนนี้มา หาคอนเบด หาคอนเบด มาแล้วเฮ้ยมึงจะขนาดนั้นมาแล้วมึงตายมึงตายกูหมั่นไส้ กูหมั่นไส้แย่แล้วมึงอย่าหวังเลยว่ามึงจะรอดตอนเนี้ยเขาบอกเลยตัวอะไรก็ได้ขอให้มาเลยตอนเนี้ย มานาเยอะด้วยเด้งมานาดีด้วยนี่มึงตายมีแต่ตายกับตายพวกมึงอะ เอาละตอนนี้เริ่มเป็นสงครามแห่งความ
มีปากเสียบ
มึงอันนี้ double โอ้
โอ้แล้วมันไม่
double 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 กูไปแล้วโอ้ยเย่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  skill กูเร็ว <laughs> skill กูเร็ว ไม่ได้แดกกูหรอก
เฮ้ยมันเอ็นแล้วอะ
เฮ้ยมันเอ็นว่ะเฮ้ยไม่ได้ดิ มึงหาเข้านะหาเข้าไหนสัตว์หาเข้านะอ้าวหูยยังไม่ไหววะ โอ้ เอาละตอนนี้ต้องขอบอกเลยว่าต้อง buyback กันรัวๆโอ้โหโอ้โห bubble มึงไม่ใช่เวลามาโชว์ช่ำไหม ฮะเดี๋ยวตอนนี้ตังค์ไม่มีเฮีย เอาละโอ้โหเสียบาแลกรัวๆเจมจี้เราตอนนี้ยังไงโอ้โหเจมจี้ยังไงโอ้โห stun หรือเปล่าโอ้โห stun ครับโอ้โหพีเดเตอร์ทำอะไรอยู่ทำอะไรอยู่นี่ไงครับเจมจี้เราโอ้โหแฮมเมอร์ไปแล้ว
ไหลแล้วบวกกูดิ บวกกูดิ บวกกูดิ
แท็บกันโอ้โหเอา
กดกล้วยมันกดกล้วยมันกดกล้วย
ยังไงครับตอนนี้เอาแล้วเจมจี้เจมจี้ทำอะไรอยู่เจมจี้กลับบ้าน บิงโอ้โหเจมจี้เราวันนี้ฟอร์มเขาแรงจริง
มันจะเอ็นบ้านมันจะเอ็นบ้าน
มันน่าจะ end ได้ด้วยโอ้ละตอนนี้ต้องขอบอกเลยว่า stun นะฮะ19 วิเจม เพื่อโลกมนุษย์ที่สวยงามเอาแล้วครับเจมจี้เราโอ้โหเขียวไม่ได้เขียวไม่ได้เอาแล้วฮะพีเดเตอร์รอดให้ 100 เลยฮะ
เขียว มีหาก้อนมีหาก้อน
เอาเขียวด้วยเขียวไอสัตว์เข้าหาก้อนกันไม่อ้าว
มีหาก้อนนะ เอา
แตะแตะหายนะฮะผมเอาแล้วตอนนี้
อันนั้นไหนต้องให้
เก็บตังค์ buyback ด่วนๆเลย
As the darkness.
เกมนี่ของนี่ชนะอยู่แล้วฮะแต่ว่าบ้านเนี่ยบ้านนะฮะเริ่มไม่ใช่แล้วนะเลือดเร่งเร็วบอกว่าเอ้ยเร็วได้อยู่ได้อยู่
ไอ้นั่นมันออกไอ้นั่นไอ้เมื่อ
Are you blind?
กี้
I need more time.
พีเดอร์กดกล้วยแม่ง
Are you blind?
จะตายอยู่แล้ว
I need more time. Are you blind?
เอาละฮะแบบนี้ต้อง hard 2 ก้อนหรือเปล่าไม่แน่ใจนะฮะ
I need more time. The darkness
Hello Hello
come.
อุ้ยหายเลยฮะหายเลยเมื่อกี้
Do.
มึงมานี่มึงมานี่มานี่มึงเขียวเหรอเขียวไอ้สัตว์มึงบ้าแล้ว
Need more time.
เขียวเหรอกูชอบ
Blind? I need more time.
ขายเขียวซื้ออะไรอย่างอื่นดีกว่ามั้งเพื่อน เอาละฮะตอนนี้
With beauty and blades.
สถานการณ์เกมเริ่มดีขึ้นนะครับหลังจากเรารู้ว่าเราจะต้องออกเขียว
หาคอนเบสนะ
ตั้งแต่อาคอนเบสเข้ามาในชีวิตนี้อะไรอะไรก็
I have better things to do.
ดีไปหมดนะครับ เอาละโอ้โคดงโคเด็กมาหมดฮะตอนนี้
It'll all be over soon.
เอาละฮะโอ้โหยิงแรงมาก
เนี่ยไอ้เหี้ยเบื่อละ
เบื่อแล้วอ่ะเบื่อแล้วมึงไปไหนมึงไปไหนมึงด้วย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 หายหมดหายหมด จุ้ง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 เอาละครับ คอนไม้มึงไม่รอด
ออกไปเอา
I need more time.
เดี๋ยวนั่นมัน
จัดต้องจัดแบบนี้อ้าวชิปเปอร์อ้าวเจมส์ทำอะไรเห็นนะเจมส์
เกิดอะไร เจมส์พี่เจมส์
โอ้โหโอ้โหนี่ไม่ไหวโอ้
ไอ้เชี่ยมันโหดจังวะ
ทำไมต้องเป็นเราด้วยโอ้เลือดกูนี่ติ่งเป็ดเลย นะฮะตอนนี้ยังไงฮะบับเบิ้ลมานี่เหมือนเล่นกัน4คน3คนนะครับจริงๆแล้วนะฮะ ไม่อยากจะโม้เลยโอ้โหตีโอ้ ไม่ต้องสนใจอ้าว
เอาบ้าน
ได้บาแลกเว้ยไม่เป็นไรอ้าวครับเต่าโอ้โห ความพยายามยิ่งยวดกระโดดวิ่งพึชึบพึชึบ
ไม่บินด้วย
ตายควาย
ตาย
ควาย อันนี้คือควายนะครับไม่ใช่เต่านะครับ
เฮ้ยเดี๋ยวก่อน
เอาแล้วตอนนี้ มาแล้วยังไงงงอยู่
มันมีซื้อเกิดด้วยไม่ใช่อะไร
ยังงงอยู่โอ้ยิงเขาไม่เข้าฮะ เฮ้อด้วย
อ่า
เอาละเอาละ <laughs> อารมณ์ดีด้วยนะฮะ เอาละครับตอนนี้ยังไงต่อดีว่า17 นาทีผ่านไปแล้วนะครับโหเหมือนแบบของนี่เหมือน late game แบบจะจบเกมแล้วอ่ะ ออกเลยดูวะเนี่ยนึกไม่ออกคอนตันแม่งเลยเนี่ยโอ้ไร้กาด
โอ้ดูของพี่ดี
โอ้ไร้กาดไร้กาดมาแล้วเกิดแล้วเกิดแล้วเกิดแล้วบูทไลเซอร์กู
อายม
มาแล้วเพื่อโลกมนุษย์ เฮ้ย ลิกโอ้มันกลับไม่ได้วะ หายแล้วตอนนี้ตายสองโอ้โหยิงแรงมากโอ้โหแฮมเมอร์โอ้โหโอ้โห
ตายเอง
อมราครับอมราบาวอาแจ๊หายฮะโอ้โหแบบนี้ขอบอกเลยว่าการบ้านเว้ยการบ้านเว้ยบ้าน
คุณตีไปด่าคุณตี
house house house
เฮ้ยตุ๋ยตุ๋ย
เอาละแบบนี้แบบนี้ ยังไงดี
มัน
ยังไงดี ไม่มีใครไป เดี๋ยวรอก่อนใช่ไหมได้ไม่เป็นไร เนี่ยผมตอนนี้พวกนี้ตีของ
ของก่อนหน่อยครับ
ของแม่งเลือด 3,000 เองนะครับ ได้บานาน่านะครับกล้วยได้กล้วยนะครับกล้วยนะฮะ เอาแล้วยังไงดี เอาแล้วเอาเตานี่โชว์ ฮึบปั๊บจับแม่ ไอ้
อ่า
สู้ได้ไม่สู้ด้วยไอ้
แบบนี้
เต่าไม่โชว์ช่ำดีว่ะ โอ้โหนี่มันต้องอย่างนี้เจนจี้ เจนจี้ไม่เจนจี้โอ้โหมันร้ายว่ะ เอาแล้วเอาแล้ว
จีนะครับ
น่าจะ GG นะฮะแบบนี้ โอตีนกด้วยนะจังไรนะฮะ โอ้ไปแล้วอู้ ดียอดเยี่ยม